Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี เผยคอนเซปต์ตัวเครื่องสีพาสเทลใหม่ล่าสุด รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED กล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สวยมากจริงๆครับรุ่นนี้ OnePlus Nord สอง ที เผยสเปคล่าสุดจัดเต็มด้วยชิปเซ็ตตัวแรงรุ่นใหม่อย่าง Dimensity หนึ่งพันสามร้อย การชาร์จที่เร็วถึง แปดสิบ วัตต์ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส กันสั่น หน้าจอ AMOLED ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A ห้าสาม ห้า จี ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ ล่าสุดก็มีเบาะแสอีกหนึ่งรุ่นก็คือ Galaxy A ห้าสี่ ออกมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรุ่นครับ ทางเว็บไซต์ Let's Go Digital ได้ออกมาเปิดเผยคอนเซปต์ของโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ออกมาให้เราได้ชมกัน โดยจะมาพร้อมกับดีไซน์โดยรวมอย่างเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือรูตรงกลางนะครับพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวที่นูนออกมาจากตัวเครื่อง และตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสีใหม่ให้เลือกซื้อกันด้วย ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต ห้า จี รุ่นใหม่ โดยยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ หน้าจอเป็น Super AMOLED หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอพร้อมกับกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซล Ultra Wide สิบสอง ล้าน Depth Sensor ห้า ล้าน และ Macro ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ อย่างไรก็ดีนะครับ ไม่มีการยืนยันว่า Samsung นั้นจะเปิดตัว Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ดังกล่าวนี้เนี่ยในช่วงเวลาใดนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตเพิ่มเติมถ้ามีเบาะแสมากกว่านี้ครับ
And we're live with Chad for his morning glow up.
มาต่อที่ข่าวที่ สอง นะครับ OnePlus Nord สอง ที เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากตระกูล Nord ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับสเปคที่คุ้มค่าในราคาที่วางจำหน่ายในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากแหละ ล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ ตามตารางรายงานนะครับบ่งบอกว่า OnePlus Nord สอง ที เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว Full เอช ดี Plus มีสัดส่วนของตัวเครื่องที่บางเฉียบแสดงผลได้คมชัดนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยจะมีกล้องเซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า ด้วย กล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ครับ มี โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide แปด ล้านของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า Macro นะครับ หรือ Monochrome ตัวนี้นะ สอง ล้านพิกเซล เป็นสีขาวดำนะ ไม่ใช่ Macro Monochrome นะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพ OnePlus Nord สอง ที ตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่ให้ แรม นะครับ มาตรฐาน แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ สิบสอง รอม ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว แปดสิบ วัตต์ ข้อมูลในข้างต้นยังมีการยืนยันทางมีเบาะแสมากกว่านี้ เราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆวันพัดครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย